มาดูน้องโซเฟียกันค่ะทุกคน น้องโซเฟียออกกำลังกายใหญ่เลยค่ะ ไม่เวียนหัวบ้างหรือไงนะ วิ่งใหญ่เลย ไม่เหนื่อยหรือไง อ้าว ออกแล้วสงสัยคงจะเหนื่อย อ้าว วิ่งต่ออีก วิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้ว อือหือ อือหือ อย่างเมามันเลยจ้า วิ่ง ดูสิน้องวิ่งสนุกสนานใหญ่เลย ลงแล้ว ลงแล้ว คงเหนื่อย อ่า วิ่งอีกแล้ว วิ่งต่ออีกแล้ว วิ่ง วิ่ง วิ่งอีก อือหือ อือหือ อือหือ
<laughs> หมุนเป็นวงกลมเลย ไม่เวียนหัวเหรอเนี่ย
อืม ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ จะได้หุ่นดีนะคะ น้องโซเฟียบอก อือหือ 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 อือหือ
เป็นหนูหนูคงเวียนหัวนะ แต่โซเฟียไม่เวียนหัวเลย
โอ้โหดูสิหมุน โอ้โห
หมุนไม่หยุดเลย วิ่งก็ไม่หยุด ขาเร็ว
อืม ดูสิ โอ้โห เกือบจะตกเลย
<laughs> เหมือนมันอยากออกมาได้แบบมันมันพยายามจะวิ่งแล้วก็กระโดดสูงๆอ่ะ <laughs> มันยังเด็กอยู่เลย
วิ่งทั้งคืน ไม่หลับไม่นอน
อ้าวตก เฮ้ยวิ่งไว
อืมอืมวิ่งแล้ว
วิ่งไวมากเลย
วิ่งแล้ว
มันทดสอบหรือเปล่าแม่
เหนื่อยแทนเลย เราเห็นแล้วเราเหนื่อยแทนเลย
มันน่าจะทดสอบตัวเองว่าตัวเองวิ่งเร็วยัง ที่มันวิ่งรอบบ้านอะ
จะไปวิ่งแข่งเหรอ
<laughs> มีมีใครให้วิ่งแข่ง
เป็นนักวิ่งค่ะ น้องโซเฟียบอกฉันเป็นนักวิ่งจ้า วิ่งเร็วจ้า วิ่งที่ลู่วิ่งนะจ๊ะ
โซเฟียบอกว่าโซเฟียจะผอมให้ได้
ใช่ค่ะ ออกกำลังกายทุกวันค่ะ
หนูแฮมสเตอร์น่าจะผอมเร็วกว่าคนนะ
ใช่ เพราะออกกำลังกายทุกคืนเลยค่ะ
ไม่เหมือนคน คนออกกำลังกายกว่าจะผอมยากยาก
นอนตอนกลางวัน กลางคืนก็วิ่งเล่นทั้งคืน
แต่ตอนเช้านอน
ดูความน่ารักของน้อง เราเห็นแล้วเราเหนื่อยแทนเลย วิ่งไม่ยอมหยุดจริงๆ น้องโซเฟีย คงเหนื่อยแล้วล่ะ เข้าไปในบ้านเหนื่อยแล้ว อ่ะ วิ่งอีกแล้วเฟียจ๋า น้องวิ่งอีกแล้ว